ระวังจะพลาดต้นไม้อาจจะตายได้ถ้าไม่รู้สิ่งนี้
ครับที่เห็นเป็นต้นราสเบอร์รี่นะครับ ตัวนี้เพิ่งซื้อมาใหม่ๆเลย เดี๋ยวจะให้ดูรูปนะครับ ตอนที่ซื้อมาใหม่ๆ แล้วตัวนี้ครับคือต้นหลัก ที่เป็นเชื้อราตายไปแล้วนะครับ ตัวนี้คือกล้าของเขานะครับ ที่ช่วยไว้ได้นะครับ วิธีการคือถ้าได้ต้นไม้มาใหม่ๆนะครับ ให้รื้อราก ดูรากเลยนะครับ เอาดินออกบางส่วนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนดินใหม่เลย ตัวนี้ตอนแรกผมไม่ได้เปลี่ยนดินเปลี่ยนอะไรเลยนะครับ ก็เอามาตั้งๆไว้ เผลอแป๊บเดียวนะครับ เชื้อรากินนะครับ ตาย ดีที่รักษาทันนะครับ วิธีการรักษาผมใช้ตัวนี้เลย สำหรับท่านใดที่มียากำจัดเชื้อราก็รีบใส่รีบใช้ไว้ก่อนเลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝน ก็อย่างที่เห็นครับ สวนก็จะรกๆ น้ำก็จะท่วม ก็ต้องย้ายมาปลูกผักในเข่งในตะกร้ากันนะครับ นี่แหละครับ มาแชร์ประสบการณ์ ให้รู้ให้ดูกันนะครับ เผื่อว่าใครเจอแบบนี้จะได้รีบแก้ไขทัน ก็ใบก็ยังเนี่ยครับ เป็นเชื้อราทั้งแมลงเป็นเชื้อรา แต่นี่ยอดใหม่ที่ขึ้นมานะครับ ก็คือว่ารอดแล้วนะครับต้นนี้ สองต้น ต้นหลักคือตายไปแล้วนะครับ